สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่ ริงกุทาวน์นะคะนะคะ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งค่ะ นะคะ และที่เห็นตึกสูงๆอ่ะ เป็น hotel นะคะ นะคะ เนี่ย Oriental Hotel ค่ะดิฉันอยู่ที่เนี่ยฉันพักอยู่ที่เนี่ยค่ะ จะพักอยู่ที่นี่ประมาณหกวันนะคะนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นสินค้างานแบรนด์นะคะ เนี่ยค่ะทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จัดลด ลดราคาเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าคนน้อยมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ คนน้อยจริงๆนะคะ คนไม่เยอะเพราะว่าเราก็ที่ทราบกันอยู่ว่าคือโควิดนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวก็คนผู้คนไม่ค่อยมีค่ะนะ นี่ค่ะ สถานที่ช้อปปิ้งเป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ในนี้หมดค่ะยี่ห้อโค้ช ก็มีค่ะ นะคะ แต่ผู้คนน้อยนะคะ นี่ดิฉันอยู่ที่ศูนย์อาหารชั้นสามของ ริงโกทาวน์นะคะ นะคะริงโกทาวน์ นะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นทะเล เป็นทะเลทั้งหมดนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นะ เนี่ยอย่างพูม่าพูม่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่นี้ฉันก็ไปสอยมาแล้วค่ะ ตัวหนึ่งเสื้อเสื้อซื้อให้ญาตินะคะ เนี่ย ชิงช้าชิงช้าสวรรค์นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ